สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้ เก้า เดือน เก้า เลยนะครับแม่วันดีจริงๆครับ วันที่ เก้า กันยายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ก็ขอให้เป็นวันที่ทุกท่านมีความเจริญก้าวหน้านะ ก้าวหน้าก้าวต่อไปก้าวสู่ความสำเร็จนะครับ ตามที่ทุกท่านหมายมั่นปั้นมือและตั้งใจเอาไว้นะครับ ขอให้พรให้ทุกท่านมีความสุขจริงๆนะ มันเป็นวันดีก็ขอให้เป็นวันดีอย่างนี้ต่อไปดีทั้งวัน ดีทั้งเดือน และดีทั้งปีไปเลยนี่ <laughs> เล่นของก่อนแต่เช้า <laughs> ขายของก่อน <laughs> นะครับ เม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากเมล็ดองุ่นแดงนะครับ ช่วยทำให้ร่างกายสดชื่นครับ ปรับสภาพความสมดุลของร่างกายเหนื่อยๆมานะครับได้เย็นๆนะ ชื่นใจโอ้โหท่านรับรองเลยท่านจะมีความสดชื่นขึ้นมาเลย ช่วยดูแลอวัยวะภายในและช่วยยืดอายุการใช้งานของอวัยวะภายในครับ ให้ดูดีจากภายในสู่ภายนอกครับ เป็นเม็ดฟูแดงนะ ที่ไม่มีการตกค้างใดๆทั้งสิ้นครับ หนึ่งหลอด ยี่สิบ เม็ดครับ หกร้อยห้าสิบ บาทส่งทั่วไทยไปเลยนะครับแหมฝากไว้ในอ้อมใจด้วยละกันสำหรับเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับ บูมดีแดงนะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้าไปเยี่ยมชมนะครับ เข้าไปเยี่ยมชมกดเข้าไปในช่องลิงก์นะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่า แต่ถ้าซื้อก็จะดี <laughs> นะ ก็สามวันที่ผ่านเข้ามาก็มียอดกดไลค์เข้ากดเข้าไปชมก็ประมาณ สองพัน กว่า โอ้กราบขอบพระคุณนะครับ ยังไงถ้าชื่นชอบนะ ก็จะหมุนเวียนไปเรื่อย มันจะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรพวกเนี้ย ก็ฝากสนับสนุนสนับสนุนที่หวยด้วยละกันนะครับ ขอบคุณมากนะอ่ะเดี๋ยวเอาผลบอลเมื่อคืนก่อนนะครับ เดี๋ยวยาคุบคิวิออคงได้กลับได้กลับอ่าแคมป์ Arsenal แล้วนะครับ เมื่อคืนนี้มีอ่าโปแลนด์นะครับ โปแลนด์บุกไปแพ้โครเอเชีย ศูนย์หนึ่ง แต่ว่ายาคุบคิวออได้พักนะครับ ได้พักก็เป็นถือว่าโชคดีไปก็ได้พักเลย ส่วนพี่เดวิดไลย่านะครับ เมื่อวานลงเฝ้าเสาอีกแล้ว นี่ เอ๊ยยึดตัวตำแหน่งตัวจริงตลอดในช่วงนี้นะครับ เมื่อวานสเปนมีคิวบุกไปศึกเนชั่นคัพครับ รอบอ่าลีกเอกรุ๊ปสี่นะครับกรุ๊ปโฟร์บุกไปเยือนสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> ที่ไม่มีพี่กานิชาก้ามันโดนไล่ออกไปนะ ก็สเปนอัดไปสี่ประตูต่อหนึ่งโอ้โหสมสมเขาเรียกว่าสมแชมป์สมแชมป์ยุโรปล่าสุดเลย แล้วก็พี่เดวิดลายาครับ ถึงแม้จะไม่ได้คลีนชีทแต่ก็ได้ลงสนาม ในในอ่าเบรกทีมชาติครั้งนี้ได้ลงสองแมตช์ติดต่อกันเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วก็กำลังจะกลับมานะกำลังจะกลับแคมป์ Arsenal นะครับ ก็ถือว่ามาแบบในสภาพที่โอเคนะครับ ส่วนคนที่กลับมาสภาพแบบไม่โอเค โอ้ย เมื่อวานนี้ยังพูดอยู่เลยปะบอกส่งเสียงไปถึงสปาเลตติคุณกุนซือของอิตาลีบอกเฮ้ย แมตช์หน้า เดี๋ยวเจออิสราเอลอ่ะ ไม่ต้องลงละไม่ต้องส่งลงละส่งกับ Arsenal ดีกว่าสงสัยได้ยิน <laughs> สงสัยพี่สมาร์ติได้ยินครับส่งคาลาฟิโอรี่กลับมา Arsenal แล้วนะครับเนื่องจากว่าคงดูแล้วแบบ อาจจะมีอาการน่ะก็เดี๋ยวต้องวัดกันนะครับว่าอ่าไม่อยากให้มันมากขึ้นหรือว่ามีอาการที่มันเจ็บหนักจริงๆก็โอ้โหมันนะ งานเข้าต้องบอกว่างานเข้าคนนี้ตอนนี้ก็ได้แต่ภาวนาและอวยพรนะครับสองนักเตะใหม่เราทั้งเมริโน่ก็มีอาการบาดเจ็บหัวไหล่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็คาราฟิโอรี่กำลังเดินทางคิดว่าน่าจะถึงแล้วด้วยนะครับกลับมา แคมป์ Arsenal เพื่อให้ทีมแพทย์ได้ดูแลก็ต้องฝากคุณหมออิกบอลนะครับ <laughs> ฝากคุณหมออิกบอลช่วยดูแลช่วยใช้ไร่มนต์มนต์วิเศษนะครับทำให้หายกลับมาโดยเร็วที่สุดนะครับแหมใจไม่ค่อยดีเลยนะสำหรับตัวคาราฟิโอลี่เพราะว่ามีอาการเจ็บจริงๆอ่ะไม่งั้นคงไม่ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับก็ก็โอเคดีอย่างน้อยไม่ฝืนลงเล่นต่อในแมตช์ที่สองนะครับอ่า ส่วน นอกนั้นก็เดี๋ยวก็ต้องตามดูกันนะครับว่าสภาพของแต่ละคนจะเป็นยังไงเพราะยังเหลืออีกหนึ่งแมตช์นะยังเหลืออีกหนึ่งแมตช์ส่วนพี่บึกโทมัสปาเต้คืนนี้จะเตะแมตช์สุดท้ายกับไนเจอร์ครับก็แหมแมตช์ละแมตช์แมตช์แรกกับแองโกลานี่ลงเล่นเก้าสิบนาทีแบบไม่มีอาการเลยนะก็ขอให้รักษาคืนฟอร์มสภาพเนี้ยนะแล้วก็เดี๋ยวแมตช์เจอกับไนเจอร์วันนี้ก็เพลาได้เพลาแต่ไม่น่าจะเพลาแหละเพราะว่าแมตช์แรกนั้นไปแพ้ไง <laughs> แพ้คาบ้านเดี๋ยวแมตช์นี้เจอไนเจอร์ก็ต้องดูอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะครับก็จบแมตช์นี้ก็คงจะรีบบินด่วนกลับมาเลยเพราะนั้นตอนนี้เรากลับมาเดี๋ยวได้ได้ได้กลับมาละสามคนนอกเหนือที่นั้นก็ ก็ตามลุ้นดูอีกทีนะครับว่าร่างกายจะเป็นยังไงส่วนที่เห็นโอเคที่มีอาการแล้วน่าเป็นห่วง นะครับน่าเป็นห่วงมากๆเลยสำหรับยูเลียนทิมเบอร์ตอนที่ มีอาการบาดเจ็บที่เราได้เห็นในแมตช์ไบรตันนะครับจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกแต่สุดท้ายได้ลงให้ทีมชาติสวิสลงทีมชาติฮอลแลนด์นะครับแล้วก็โชว์ผลงานได้ดีมากๆเลยก็ถือว่า ลงไปนาทีที่หกสิบกว่าแล้วก็มีสภาพร่างกายที่ค่อนข้างโอเคก็ถือว่าเดี๋ยวกลับมาก็คงจะ มาช่วย Arsenal เราอีกทีละกันสำหรับ นักเตะที่กำลังจะทยอยทยอยกลับมานะครับเดี๋ยววันที่ หรือวันนี้เตะเดี๋ยวสิบ สิบเอ็ดก็จะเตะอีกทีนึงนะสิบ สิบเอ็ดก็มีหลายคนเตะ จบแล้วก็จะกลับมาละเพราะว่าเรามีคิววันที่สิบห้าอยู่นะครับอ่ะทีนี้มาขอข่าวเกี่ยวกับป๋าเวนเกอร์หน่อยนะครับป๋าเวนเกอร์อ่าที่ตอนนี้ไปทำงานให้กับยูฟ่าไปทำงานให้กับฟีฟ่าอะไรต่างๆเนี่ย ทำเป็นนักวิเคราะห์ ข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลเรื่องของการแข่งขันเรื่องของกฎกติกาอะไรต่างๆแล้วก็ป๋าเวนเกอร์เนี่ยเคยให้ ไอเดียนะครับเคยให้ไอเดียกับผู้บริหารระดับสูงของฟีฟ่าในเรื่องของกฎการล้ำหน้า ซึ่งมันเป็นปัญหามานานมากมายนะครับถ้าจำได้ก่อนที่จะมี วี อาร์ ก็เอาเดี๋ยวจะล้ำไม่ล้ำแม่งจะล้ำตรงไหนส่วนไหนหัวล้ำข้อศอกล้ำขนจักแร้ล้ำขนหน้าแข้งล้ำ <laughs> ก็มีปัญหานะบางทีตัวล้ำแต่มือยังอยู่ในคู่ต่อสู้อะไรพวกนี้มันก็เกิดปัญหาจนที่สุดป๋าเวนเกอร์ครับได้ให้ไอเดียกับยูฟ่า ให้ไอเดียกับฟีฟ่าก็คือเอาอย่างนี้ เอาง่ายๆถ้าร่างกายของฝ่ายรุก ถ้าร่างกายของฝ่ายรุกอยู่เกิน กองหลังฝ่ายรับ ทุกส่วนของร่างกายเกินถือว่าล้ำ ถ้าไม่เกินถือว่าไม่ล้ำอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูรูปเพื่อแสดงความเข้าใจง่ายๆนะ เห็นภาพนี้ไหม อาร์เจนตินาอ่ะพูดง่ายสีขาวนั้นเป็นฝ่ายรุกเห็นไหมครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ล้ำไหม ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ล้ำไหม อ่าเป็นเมื่อก่อนนี้ล้ำถูกไหม อ่าเพราะว่าตัวยื่นออกไปเกินเส้นเกินขากองหลังหมายเลขสองอ่ะนะครับแต่กฎปัจจุบันที่ยูฟ่าเขายอมรับแล้วเขาบอกว่า ไม่ล้ำ คือทุกส่วนของร่างกายอ่ะ ห้ามเกินแต่ถ้าเผื่อยังมีอะไรอยู่อ่ะถือว่าไม่ล้ำก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะผมว่าเราได้ดูเกมรุกที่สนุกสนานแน่นอนแล้วไม่ต้องไม่ต้องมาค้านสายตาไม่ต้องมาดูส้นตรงส้นเท้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทางยูฟ่าเขา accept เขายอมรับเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอดูว่า จะเริ่มใช้เมื่อไหร่นะครับส่วนของพรีเมียร์ลีกก็ต้องรอดูเหมือนกันแหละว่าจะเริ่มเมื่อไหร่เพราะพรีเมียร์ลีกอ่ะค่อนข้างที่ conservative คำว่า conservative ก็คือการเป็นอนุรักษ์นิยมการที่แบบฉันเป็นเต้ยฉันเป็นแม่แบบฉันเป็น home of football อ่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมากูยังไม่ทำเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะแบบเสียเหลี่ยมเสียหน้า <laughs> อ่าเหมือนกับ วี เอ อาร์ ล่าสุดอ่ะก็ยังคงใช้ของเดิมอยู่ทั้งๆที่ของใหม่เขาใช้ในยุโรปแล้วแต่ตัวเองยังไม่ใช้อันนี้เดี๋ยวกฎใหม่ออกมาอีกก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าพรีเมียร์ลีกจะยังไง ก็คือพรีเมียร์ลีกชอบดราม่าชอบให้ประชาชนเขาด่า <laughs> มีความรู้สึกสะใจมีความรู้สึกสบายตัวนะอืมกรรมการถูกด่าอู้สบายใจจังเลยแมตช์ไหนกรรมการทำหน้าที่ได้ดีเงียบว่าอู้มันเงียบมันไม่มีดราม่าแต่ถ้าว่าแมตช์ไหนกรรมการถูกด่าโดยเฉพาะไอ้คริสคาวานาดน่ะ <laughs> โอ้โห เอฟ เอ ชอบ <laughs> ไอ้พวกโรคจิต <laughs> ชอบไปถูกด่านะครับก็เดี๋ยวลองตามดูแล้วกันว่า กฎกติกานี้จะเริ่มใช้เมื่อไหร่นะครับ อ่ะวันนี้ผมขออนุญาตพูดถึงเรื่องนี้เมื่อวานนี้พูดถึงลิเวอร์พูลจะมาวันก่อนพูดถึงลิเวอร์พูลว่า เขาเองอ่ะเดี๋ยวเขาจะต้องจัดการปัญหายังไงเกี่ยวกับเรื่องนักเตะตัวสำคัญที่กำลังจะหมดสัญญา เลือบลองเหลือบมามองดูทีมเราเอ๋ยปีสองปีนี้ นักเตะของเราที่กำลังจะหมดสัญญา สำคัญทั้งนั้นเลยนะสำคัญทั้งนั้นเลยเดี๋ยวมาพูดไล่เรียงกันและพี่น้องเห็นว่ายังไงก็เดี๋ยวมาตอบกันในเมนละกันนะครับว่าคนนี้ควรจะต่อไม่ต่อเอ๊ะลืม <laughs> ลืมสดชื่นขออนุญาตก่อน ชื่นใจจริงๆครับเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์นะ มาในปีหน้าเนี้ย ฤดูกาลนี้แต่เป็นปีหน้าก็คือมิถุนายนสองพันยี่สิบห้าครับ เรามีสองคน ที่กำลังจะหมดสัญญานะครับ และยังไม่มีทีท่าว่าจะเป็นยังไงเอาคนแรกก่อน คนแรกเลยก็คือพี่หมึกโทมัสปาเต นะครับพี่หมึกโทมัสปาเตนะว่า จะหมดสัญญาภายในมิถุนายนเนี้ยนะครับจากการที่ย้ายมาจากแอตมาดริดนะครับด้วยค่าตัวค่อนข้างโอเคเลยนะแล้วก็พี่มิเกลเตต้ามีความชื่นชอบมาก็มาเติมเต็มให้เราแหละ นะครับ บุคลิกดีการแย่งบอลครองบอลโฮบอลจ่ายบอลแทงบอล นะ ถือว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรับชั้นดีของเราเลยนะครับเพียงแต่ว่า หลังจากมาอยู่ Arsenal นะครับ อาการบาดเจ็บมันด้วยอายุด้วยไงอายุเพิ่มขึ้นและการใช้งานที่หนักหน่วง มันก็เริ่มส่งส่งผลแล้วก็ เราจะเห็นหลายๆครั้งนะครับที่พี่บึกโทมัสปาเตมีอาการบาดเจ็บพอบาดเจ็บปุ๊บหายไปเลย <laughs> เจ็บแล้วเจ็บนานนะและว่าเมื่อปลายฤดูกาลที่ผ่านมาที่เราไปรองแชมป์เนี่ยกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับช่วงท้ายๆนะแล้วก็ ในแมตช์ของแมตช์ที่เปิดฤดูกาลสามแมตช์เนี่ยก็ถือว่าเริ่มเข้าตาแม้ว่าอาการมันจะมีช้าจับทางอยู่แต่ว่าในแมตช์กับไบรตันหลังจากที่เราเหลือสิบคนพี่หมึกแปลงร่างอีกแล้ว <laughs> กลับมาเป็นร่างทองอีกแล้วนะครับช่วยคุมพื้นที่ช่วยสกัดกั้นนะโอ้โหแม้ว่าจะเหนื่อยแสนสาหัสนะแต่ก็สู้สุดใจนะครับก็ ต้องลองดูแล้วก็กลับไปรับใช้ทีมชาติให้มันเข้าที่เข้าทางนะแล้วก็เดี๋ยวลองดูกลับมา กับแมตช์ท็อตแนมฮอสเปอร์แต่ต้องลุ้นก่อนลุ้นกับแมตช์กับไนเจอร์นี่ก่อนว่าห้ามเจ็บนะ <laughs> กลับมาสเปอร์คุณต้องลงได้นะ <laughs> นะครับ ก็มาลุ้นกันว่าพี่หมึกโทมัสปาเต เพื่อนๆพี่น้องอยากให้ต่อสัญญาไหมเอออยากให้ต่อสัญญาไหมเพราะตอนนี้ยังเงียบอยู่นะบอกกันนะยังเงียบอยู่นะก็เม้นกันมาแล้วกันถามใจผม ถามใจผมนะ ต่ออีกสักปีบวกอีกปี เออนะใจผมนะใจผมนะต่ออีกสักปีนึงนะอ่าให้อยู่ดูน้องๆไปอีกทีนึงก่อนนะครับปีนี้ไม่แน่นะอาจจะอยู่คว้าแชมป์อะไรเราทุกถ้วย <laughs> นะครับนะก็ว่ากันแต่ใจผมก็อยากให้ต่ออีกสักปีแล้วก็บวก option อีกหนึ่งปีหรือหนึ่งปีโดยไม่มี option ก็ได้ก็ เหมือนคล้ายๆกับบางโมโมเมดเอเลนี่นะครับก็อยากให้ต่อนะแต่ต้องดูดูฟอร์มในปีนี้ก่อนนะครับอีกคนนึงพี่จอพี่จอจินโยเอ้พี่จอบินโยนี่ อ่าจะหมดปีหน้าเหมือนกัน นะครับแล้วก็แต่ใจอยากให้ต่อจริงๆคนนี้ต่อไปเลยเพราะว่าอะไรนอกจากที่พี่แกลงมาช่วย ประคับประคองในบางครั้งเนี่ย นอกสนามโอ้โห เหมือนเป็นโค้ชอีกคนนึงอะ ในขณะที่พี่ต้าพี่ต้าจะอยู่ที่ซุ้มมานั่งสำรองนะไม่สามารถออกไปเกินขีดได้ใช่ไหมเกินเส้นน่ะนะแต่วันใดที่พี่จอร์จินโญ่พี่ต้าสั่งไปให้วอร์ม <laughs> สั่งไปให้วอร์มเมื่อไหร่ จะทำหน้าที่รับคำสั่งจากพี่ต้า ไปตะโกนรุ่นน้องใกล้ๆทั้งสังเกตเห็นหลายครั้งโอ้โหจะเรียกชื่อเลยนะจะเรียกชื่อเลยอ่ากาเบียนกาเบียนอะไรประมาณเนี้ยนะกาเบียนอ่าวิลเลียมวิลเลียมเนี่ยเขาจะคอยช่วยกระตุ้นแล้วก็รับคำสั่งมาอ่าบางทีพี่จอไปลงวอร์มแต่ไม่ค่อยได้ลงอ่ะไม่ค่อยได้ลงแต่ไปวอร์มอยู่แถวนั้นเพื่อที่จะออกคำสั่งเพื่อที่จะนำคำสั่งของพี่ต้า ถ่ายทอดไปให้รุ่นน้องลีลาการกระตุ้นลีลาการดูแลรุ่นน้องหลายๆคนก็เห็นไหมหลายคน เข้ามาก็ชื่นชมพี่จอเลยครับว่าโหนะด้วยความเป็น friendly นะครับด้วยการที่อารมณ์ดีแล้วก็บรรยากาศดีขี้เล่นอะไรพวกนี้ก็เลยทำให้บรรยากาศในทีมค่อนข้างดีและที่สำคัญมัทุรสวาจานี่มัทุรสวาจาเนี่ยนะแปลว่าอะไรแปลว่าวาจาที่อ่อนหวานนุ่มนวลดูคลั่งไคล้น่าหลงไหลนะครับในลายของไคฮาแวร์ต ข่าวก็บอกมาแล้วพี่จอนี่แหละเป็นคนชวน อ่าเป็นคนชวนมาขายมึงมามึงต้องมา <laughs> นะครับและล่าสุดคาราฟิโอลี่ พี่จอนี่แหละคาราฟิโอลี่ก็ให้สัมภาษณ์นะบอกพี่จอนี่แหละป้ายยา <laughs> ป้ายยาโอ้โหเฮ้ย Arsenal ดีอย่างงู้น Arsenal ดีอย่างนี้ทิศทางอย่างนี้เล่นสนุกมันมาแล้วมีความสุขนะก็เป็นการป้ายยา คนที่ไม่เคยคนที่แบบเป็นนักเตะนะและแบบไม่เคยได้สัมผัสสโมสรนะแต่ถูกคนที่อยู่ในในสโมสรนะมาป้ายยาพูดอย่างงู้นอย่างนี้มันก็เริ่มจะโน้มน้าวไง <laughs> มันก็เริ่มจะเอ๊ะเองเอ๊ะจริงเปล่าอะไรนะหลังจากนั้นนั้นก็ไปคุยกับโค้ชก็ ตกลงปรงใจนะครับก็เป็นมัทุรสวาจาแล้วก็เป็นคนค่อนข้างโอเค อยากให้ต่อ <laughs> ต่อไปเถอะนะอีกสักปีนึงนะช่วยรับประคับประคองน้องหน่อยเห็นยังไงก็ว่ากันนะครับทีนี้มาดูปี สองพันยี่สิบหก คืออีกปีหนึ่ง นะ สองพันยี่สิบหก ครับจะมีอีกสี่คน สี่คนที่กำลังจะหมดสัญญาครับคนแรกคือเจ้าชายหิมะครับเคียแรนเทียนี่อ่าเพราะฉะนั้นเคียแรนเทียนี่นี่แหละ ที่ในปีนี้ตกลงซัมเมอร์ก็ไม่ได้ไปไหนเนื่องจากตัวเองดวงแตกนะบาดเจ็บที่บอลยุโรปกลับมาก็ต้องมาฟิตซ้อมกับ Arsenal และก็มีชื่อในการที่จะไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย โอกาสนี้แหละครับที่เจ้าชายหิมะของเรา คือเคียแรนเทียนี่ จะต้องพิสูจน์ตัวเอง จะต้องพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับโอกาสกลับมาแล้วแล้วตอนนี้ฟิตซ้อมร่างกายค่อนข้างจะโอเคแล้วด้วยเดี๋ยวผมว่าคงได้ลงในแมตช์ไหนต้องต้องมีได้ลงแหละนะครับอ่า ด้วยการที่เราจะต้องหมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายเรื่องของถ้วยนู้นถ้วยนี่นะครับให้นักเตะได้พักเคเลนี่ก็ได้ได้ลงนะครับคอยดูแล้วกันว่ามกราเนี้ย อีกสามเดือนเนี้ยมกราเนี่ยถ้ามีข่าวว่าถูกยืมตัวไปอีก ถ้ามีข่าวว่าถูกยืมตัวไปอีกนั่นแสดงว่าอนาคตอาจจะไม่แน่นอนแต่ ถ้าอยู่ช่วย Arsenal ทั้งปีปีนี้ และโชว์ฟอร์มได้ดีนะเออ ก็โอเคแต่ติดนิดเดียว ติดนิดเดียวในรายของคีแรนนี่คืออาการบาดเจ็บที่มักจะมาโดยไม่คาดฝัน ไม่อยากให้มาแต่แม่งมาจังอาการบาดเจ็บเนี่ยนะครับเพราะนั้นก็ถามว่าอยากให้ต่อไหมอยากให้ต่อ <laughs> ต่อไหมทุกคนเลยวะอ่ะพี่น้องคิดยังไงว่ามานะครับติดเรื่องเดียวคือเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บแล้วก็แต่ถ้าเผื่อเรื่องของรูปเกมอะไรการต้องการที่จะแบบกระชากลากเลื้อยขึ้นสุดลงสุดพละกำลังก็ต้องพี่เขานี่แหละเจ้าชัยมาเลยครับเคแลนเทนี่จะหมดปี สองพันยี่สิบหก ครับอีกคนนึงจะหมด สองพันยี่สิบหก ก็คือกองหลัง อีกคนนึงครับญี่ปุ่นทาเครุโทมิสุ โทมินี่มันเป็นยังไงนะฟอร์มกำลังดีกำลังดีเจ็บ สามครั้งนะถ้าใครจำได้ สามครั้งแล้วที่ที่ที่โทมิจะมีอาการเป็นวนลูปเป็น timing แบบนี้เลยเล่นดีแต่โอ้โหกำลังลงต่อเนื่องเลยแล้วก็เจ็บ เล่นดีเล่นดีเล่นดีแล้วก็เจ็บล่าสุดอีกแล้ว อีกแล้ว มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ <laughs> ทีมแพทย์ยังไม่สามารถระบุได้ด้วยว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ ยังไม่เห็นโทมินะครับยังไม่เห็นโทมิในฝึกซ้อมแต่คงจะมีการซ้อมเดี่ยวฟิตเนสอะไรพวกนี้แหละแต่ยังไม่เห็นจริงๆนะครับคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งหลังจากย้ายมาเนี่ยด้วยร่างกายแข็งแรงนะแต่พอมาอยู่กับเรามีอาการบาดเจ็บตอนนี้ก็ต้องพึ่งอาจารย์หมออิกบาลจริงๆนะครับหมออิกบาลจะต้องใช้กึ๋นใช้ศาสตร์ที่ร่ำเรียนมาช่วยนักเตะ Arsenal แบบสุดเหวี่ยงเลยนะตอนนี้นะทาเครุโทมิสุอีกคนหนึ่งก็อยากให้ต่อนะเพราะว่าพี่แกทุ่มเทนะครับ ถือว่าทุ่มเทย้ายมาจากโบโลญาด้วยท่ามกลางเสียงแบบใครวะมาขายเสื้อหรือเปล่าญี่ปุ่นมาขายเพื่อดึงตลาดแฟนบอลหรือเปล่าแต่เขาแสดงให้เห็นแล้วก็เขามีดีขวาก็ได้ซ้ายก็ดีเซนเตอร์กูก็เล่นได้นะครับก็นะยังคงไว้ก่อนอายุยังไม่มากเท่าไหร่ด้วยสำหรับทาเครุโทมิยสุนะครับอีกคนหนึ่ง คนนี้ แบ็กซ้ายทีมชาติยูเครนนะครับพี่โอเล็กซานเดอร์ชินเชนโก ก็ ตอนนี้ต้องเรียกฟอร์มแล้วล่ะต้องเรียกฟอร์มอย่างมากเพราะทางซ้ายเนี่ย ไหนจะยูเลียนทิมเบอร์ไหนจะยากอ่าไหนจะเป็นคาราฟิโอลี่ไหนจะมีเจ้าชายหิมะเคลานเทนี่จออยู่ พี่ชินโก้ถ้าอยากได้รับการต่อสัญญาปีนี้จะต้องกลับมาร่างทองทองไม่พอนะครับทองแล้วก็เป็นทองที่เปลวไฟแสงสว่างด้วย ทองแบบเฉยๆนิ่งๆไม่ได้เป็นทองทองที่เป็นสุกสกาวให้มันสาวสว่างเลยสำหรับพี่อเล็กซานเดอร์ชินโก้ครับเพราะไม่งั้นโอกาสที่จะถูกขายมีจริงๆนะผมบอกก่อน อ่าอเล็กซานเดอร์ชินโก้เนี่ยเพราะนั้นก็แต่มันก็จะเป็นผลดีไงที่ทำให้ ปีเนี้ยจะต้องเค้น เค้นผลงานออกมาให้ดีเพื่อให้เข้าตาเพื่อได้รับการต่อสัญญานะครับเพราะนั้นก็ถามใจพี่น้องแล้วกันว่าจะยังไงสำหรับผมสำหรับพี่อเล็กซานเดอร์ชินโก้ต่อก็ดีไม่ต่อก็แล้วแต่พี่ต้านะอ่านี่ก็ไม่ได้ลำเอียงนะแต่ว่าความรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับต่อก็ดีแต่ไม่ต่อก็แล้วแต่พี่ต้า <laughs> ก็ตามนี้ครับคนสุดท้ายคนสุดท้ายที่จะจบในปี สองพันยี่สิบหก ครับ เรโดทอสซานะครับเรโดทอสซานะครับนักเตะที่ใครๆก็มองว่า มีการดื้อเงียบหรือเปล่านะครับบุคลิกค่อนข้างตึงๆมึนๆอะไรไหมแต่มันเป็นบุคลิกของเขานะครับแล้วก็ เราก็ได้เห็นแล้วล่ะฝีไม้ฝีมือไม่ธรรมดาครับแม้ว่า บทบาทถ้าดูดีนะถ้าดูดีอาจจะแบบเฮ้ยลงมาเป็น super sub โอเคเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เจ้าตัวอยากจะลงเล่นตั้งแต่แรกแหละนะก็อันนี้ก็แล้วแต่ผลงานนะครับแล้วก็ มีหลายกระแสบอกโหมีอาการบึ้งตึงไหมมีอาการแสดงส่งออกอะไรไหมผมว่าไม่หรอกครับเพราะตัวเรโนตอซายเองเขาก็ยอมรับในตัวพี่มิเกลอาร์เตต้านะครับเพราะว่าเขาเคยให้สัมภาษณ์นะบอกว่าเฮ้ย โค้ชบอสเนี่ยเป็นคนที่ ชอบรับฟังอะไรอะไรจากนักเตะ ชอบรับฟังอะไรอะไรกับนักเตะตอนสังเกตพี่มิเกลอาร์เตต้าเนี่ย จะปรึกษากับโค้ชเรื่อยๆนะจะปรึกษากับโค้ชเรื่อยๆมีจังหวะมีเวลาช่วงพักเบรกช่วงมานักเตะเจ็บในสนามช่วงลูกออกช่วงรอกรรมการมีอะไรเงี้ยจะรีบเรียกนักเตะแต่ละคนที่แบบเขาต้องการจะคุยเพื่อมาถ่ายทอดแล้วก็รับฟังว่าเฮ้ยมีอะไรจะบอก นะเลโดตซาเป็นคนหนึ่งที่ถูกเรียกบ่อยมาก นะแล้วก็พี่ต้าเขาบอกเลยบอกเขาก็รับฟังนะว่าในสนามนักเตะจะเห็นอะไร คือเขาอยู่ข้างสนามเขาก็เห็นแบบนึงแต่นักเตะที่อยู่ในสนามเขาก็เห็นอีกแบบนึงก็จะมาถ่ายทอดกันมาร์ตินเอเดการ์ดก็บอกมาร์ตินเอเดการ์ดบอกเลยบอกว่า อ่าได้พูดคุยกับตัวบอสบ่อยมากถึงว่าลูกตอนนี้เห็นเป็นอย่างนี้ตรงนั้นเป็นอย่างนั้นของเราอ่อนตรงนี้นะของเรากำลังแข็งตรงนี้เขากำลังจะโจมตีตรงนี้เราตรงนู้นของเขากำลังจุดอ่อนเราน่าจะเล่นอย่างนู้นอย่างนี้นี่แหละก็เป็นการพูดคุยเป็นการรับฟังนะครับเพราะนั้น ตัวเรนโดทัสซาอาการบาดเจ็บไม่ค่อยมีนะแล้วก็แต่ได้ลงบ่อยๆแต่เขาทำผลงานได้ดีก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบไม่ลังเลเลยนะครับต่อเลย <laughs> ต่อไปเลยนะสำหรับเลโดทอสซาครับนี่ก็เป็นอีกหกคน นะที่สัญญาจะใกล้หมดปีนี้และก็ปีหน้าด้วยพี่น้อง เห็นเป็นยังไงอยากให้ต่ออยากให้ต่อเพราะอะไรไม่อยากให้ต่อเพราะอะไรก็ มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันละกันนะครับหลังจากพักผ่อนกันแล้วเสาร์อาทิตย์นะวันนี้ก็กลับมา ลบชมช่องกันได้นะครับและอย่าลืมนะครับในช่องอธิบายหรือว่าช่อง คอมเมนต์ผมก็จะปักลิงก์ไว้เป็นการที่ให้พี่น้องช่วยเข้ามาสนับสนุนกันด้วยละกันกับขอบคุณล่วงหน้านะครับวันนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยเออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวกันนะก่อนไปรู้สึกจะมีโปรแกรมคืนนี้นะครับอ่า ก็มีอย่างพี่พี่หมึกนะพี่หมึกจะเตะสี่ทุ่ม นะพี่หมึกจะเตะสี่ทุ่มกับกาหน้าแล้วก็ใน คืนนี้เป็นดึกต่ออังคารก็จะมีฝรั่งเศสเบลเยียมนะครับวิลเลียมซาลิบาก็จะลงอีกครั้งหนึ่งครับ กัปตันโอ๊ตจะเตะลงนัดที่สองกับออสเตรียนะหลังจากแมตช์แรกไปเจอกับตัวของคาซัคสถานไปนะครับกัปตันโอ๊ตจะลงอีกครั้งหนึ่งนะครับแมตช์สุดท้ายแล้วก่อนที่จะกลับนะครับนอกนั้นก็แทบจะไม่มีของเราแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งก็คือกาเบรียลมากันเยสที่จะเตะ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของโซนอเมริกาใต้เขาอีกวันสองวันเนี่ยก็เดี๋ยวตามกันอีกทีละกันนะก็จบแมตช์สองแมตช์ก็ยังมีอังกฤษอีกแมตช์หนึ่งนะครับอังกฤษอีกแมตช์หนึ่งนะก็วันนี้คงจะประมาณนี้สำหรับข่าวสารนะครับก็หวังว่ามาให้หายคิดถึงกันละกันนะ <laughs> ใครคิดถึงคิดถึงใครไม่คิดถึงก็ไม่เป็นไร <laughs> นะครับแต่ผมคิดถึงทุกคนนะนะวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากส่งกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับเมื่อวานมีพี่น้องสปป.ลาวมา <laughs> บอกว่าที่ห้วยไม่สบายดีพี่น้องสปป.ลาวเลยโอ้ผมมาโดนพี่น้องสปป.ลาวเทไปหลายงานเลยอ่ะ น้อยใจอ่ะอ่ะฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะก็ประมาณนี้ละกัน <laughs> อ่ะจบอีกทีนึง หกร้อยห้าสิบบาทส่งทั่วไทยครับขอบคุณสำหรับการดูคลิปยาวๆจนจบขอบคุณสำหรับการไม่กดข้ามโฆษณาและขอบคุณสำหรับทุกกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกดแม่งทุกปุ่มเลยเพื่อเป็นการไม่พลาด คลิปของทีฮวยครับ คุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผม ครับ